ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันปีใหม่นะคะ กบก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาแกะของขวัญนะคะ กบขอเท้าความก่อนเลยนะคะ กบบอกสามีว่าปีนี้ไม่จำเป็นจะต้องให้ของขวัญอะไรนะคะ แต่สามีกลับบอกว่ามันเป็นช่วงเทศกาลก็ก็ก็ซื้อนิดหน่อย กบก็เลยซื้อของนิดหน่อยนะคะ อันนี้แค่รู้สึกว่าเป็นแค่เทศกาลนะคะ กบไม่อยากให้เทศกาลขาดอะไรไปนะคะ ก็เลยได้ซื้อของขวัญมานะคะ แต่ราคาก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าได้มาแกะของขวัญนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ส่วนคำอวยพรปีใหม่กบก็ทำคลิปวิดีโออวยพรปีใหม่ไปแล้วนะคะ แต่ก็ได้ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ กับวันเทศกาลแห่งความสุขค่ะ มาเรามาเริ่มแกะของขวัญกันเลยนะ ไอเนี้ยกบรู้แล้ว พวกเรารู้แล้วจริงๆเราพวกเรารู้แล้วนะคะ เพราะพวกเราซื้อของด้วยกันนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ากบก็ไม่อยากให้เทศกาลไม่มีของขวัญนะคะ โอเค กบก็รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน อ่านี่ของสามี อันนี้ของกบมาแกะกันเลย เพราะอย่างที่บอกนะคะ กบกับสามีน่ะ ก็ซื้อของขวัญด้วยกันนะคะ ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันแปลกใจอะไร แต่ก็อยากให้เป็นเทศกาลที่เก็บความรู้สึกเอาไว้ก็ซื้อ <laughs> นี่ แกะเลยที่รัก ไม่ต้องเลย นี่ค่ะ
What we got?
ที่รักแกะเร็วๆหน่อย
Yeah.
ไม่อยากให้วิดีโอมันนานเกินไป
Yeah. Uh, uh.
ฉีกเลย นี่ค่ะ เสื้อเหมือนกัน นี่ตรงกลางให้เพื่อนๆชมสิ
Uh, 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 uh.
สามีกบนี่ โอเค นี่คือเสื้อของพวกเรานะคะ มันลดราคานะคะ ช่วงเซลล์นะคะ พวกเราก็เลยซื้อเป็นของขวัญคริสอ่าของขวัญปีใหม่นะคะ ให้กับตัวเองนะคะ จริงๆของขวัญนี้มันรวมคริสต์มาสกับปีใหม่นะคะ พวกเรานะ ธรรมดาเนาะ นี่ เป็นไงคะน่ารักไหม โอเค ชิ้นต่อไป มีแค่สามชิ้นเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ชิ้นนี้กบก็รู้แล้วนะคะ เพราะกบเป็นคนห่อเนาะ <laughs> กบเป็นคนซื้อ แล้วกบก็เป็นคนห่อ กบก็จะฉีกเลย ชิ้นนี้กบชอบมาก แล้วกบก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย กบก็อยากซื้อมาตั้งนานแล้ว แต่ด้วยความที่แบบเออเนาะ มันก็ราคาไม่แพงนะ แต่กบทำไมกบชั่งใจก็ไม่รู้สามีแบบทำไมอ่ะทำไมไม่ซื้อสักที
เพราะว่า
อยากเออ ก็ไม่เข้าใจ อยากได้ทำไมไม่ซื้อสักทีสามีบ่นน่ะ ก็นะ นั่นก็คือ
You gotta get what what what?
เครื่องชั่งนะคะ เครื่องชั่งทำขนมหรือทำอาหารนะคะเพื่อนๆนี่จริงๆกบอยากได้นานมากแล้วนะคะกบก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมกบถึงชั่งใจอยู่นานแต่กับเรื่องกินนะคะกบเต็มที่ <laughs> กบเรื่องกินเต็มที่จริงๆนะกบจริงๆกบยอมรับในข้อนี้นะคะอย่างที่ อ่ากบจะอธิบายว่า คนเพื่อนอ่าเขาเรียกว่าความชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆอย่างกบเนี่ยก็จะเน้นไปทางอาหารแต่ก็อาหารไม่ได้แพงนะแต่กบอาจจะช้อปปิ้งอาหารบ่อยมากเพื่อนๆจะเห็นคลิปวิดีโอของกบจะช้อปปิ้งบ่อยมากเพราะว่าพวก สำหรับกบก็ไม่เกี่ยวกับสามีกบเป็นคนที่ อ่ากลัวการอดอยาก <laughs> กลัวการอดตายคือประมาณว่าชอบซื้อชอบกินแต่อย่างช้อปปิ้งอย่างอื่นปีแรกๆก็จะชอบบ่อย พวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะปีแบบมาอยู่แรกๆนะคะก็จะชอบแบบอย่างนั้นเยอะ แต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาเหมือนกับความชินนะคะก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยอยากได้อะไรด้วยค่ะเพื่อนๆโอเคพูดมาก สามีได้แกะแค่ชิ้นเดียวแต่มากกบแกะ แทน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 
อะไร รองเท้ากระเป๋า what what you get?
ไม่ใช่ แกะเลย อุ้ยอืม อืมทุกครั้งที่แกะของนะคะเพื่อนๆกระดาษจะบาดมือกบทุกครั้งเลย กระดาษจะบาดมือกบทุกครั้งเวลากบแกะของนะคะเพื่อนๆ เป็นคนที่แกะเร็ว <laughs> นี่ก็คือ ได้เลือดเลยนี่ก็คือแผ่น เครื่องแช่เท้านะคะเพื่อนๆสปาเท้านั่นเองนะคะ อ้าวกลับหัวไหม ไม่ไม่กลับนี่ค่ะเพื่อนๆมองเห็นกันไหมเอ่ยนี่ มันเซลนะคะเพื่อนๆมันเซลนะคะแต่กบก็จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่มันเซลกบก็เลยพูดกับสามีว่าช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างที่จะหนาวเนาะอากาศหนาวแล้วก็ เครื่องนี้มันก็สามารถแบบสามีออกไปทำงานเหนื่อยกลับมานะคะก็ได้แช่เท้าได้นะคะเดี๋ยวกบจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้กบก็ยังไม่เคยใช้นะคะคิดว่าจะทำคลิปรีวิวเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็เป็น อ่า จริงๆกบมองมานานแล้วนะคะตอนนั้นเขายังไม่เซลล์เนาะกบแต่ช่วงปีใหม่คริสต์มาสเนี่ยค่ะเขาเซลล์กบก็เลย ซื้อเลยนะคะแต่กบจะไปเช็คราคาอีกทีนะคะว่าเท่าไหร่เดี๋ยวกบจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะของขวัญของเราที่เรามีของขวัญปีใหม่อะไรให้หนูไหม
เอาพวกขยะไปทิ้งนั่นก็เอาเก็บขยะไปทิ้งด้วย เอาทิ้งแน่นอน
ทิ้ง
จับอยู่ดีๆนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่า โอเค
กบกบอ่ากบก็บอกเอ่อกบบอกว่ากบบอกสามีกบว่า ปีนี้ไม่ต้องให้ของขวัญคริสต์มาสหรือของขวัญปีใหม่กบหรอกค่ะเพราะว่ากบก็ไม่อยากได้อะไรนะคะเอาจริงๆจากใจของกบกบไม่ได้กบก็คิดว่าชีวิตของกบก็แค่นี้ก็ถือว่าพออยู่แล้วแต่สามีกบก็อยากให้อะไรพิเศษนะคะแล้วเขาก็กบก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะให้เงินของกบนะให้เงินกับกบแล้วเขาก็มีไอเดียว่าตอนนี้กบทำ YouTube นะคะแต่ก่อนกบมาอยู่อเมริกากบกับสามีนะคะใช้ธนาคารเดียวกันนะคะกบกับสามีใช้แบงค์เดียวกันเพราะว่าตอนที่กบมาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีธนาคารสามีก็เอาชื่อของกบเข้าไปในธนาคารของสามีก็จอยกันกบก็มีบัตรเสริมสามีก็ทำบัตรเสริมให้นะคะทีนี้พอกบมาทำ YouTube กบก็มีบัญชีของตัวเองนะคะ ต้องขอบคุณ YouTube และต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่คอย support กบนะคะไม่งั้นกบก็ไม่คิดจะเปิดบัญชีส่วนตัวนะคะแล้วสามีกบก็แทน สามีกบก็บอกว่าโอเคในเมื่อที่เรามีบัญชีส่วนตัวแล้วก็อยากให้เป็นของขวัญถือว่าเป็นของขวัญอ่าให้ lucky กันแล้วกันอะไรแบบนี้เพราะว่าในบัญชีนั้นก็มีแค่ YouTube <laughs> โอเค นี่คือซองนะคะ ซองของอะไรรู้ไหมคะเอสเต้ค่ะ ซองนี้ก็กบรู้อยู่แล้วไงคะว่าสามีจะให้เงินนะกบก็เลยเอาคือกบเคยไปช้อปปิ้งอ่าเอสเต้ เอสเต้เมซีนะเขาก็ให้ซองแบบนี้มากบก็เลยให้ซองนี้กับสามีมาลุ้นกันนะว่าเขาใส่มาเท่าไหร่ โอ้ สำหรับเพื่อนคนอื่นอาจจะมองไม่เยอะนะกบจะบอกแต่สำหรับกบนี่หืม เอามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ นี่มาดูกันนะคะว่าเท่าไหร่เดี๋ยวกบจะหันหน้าไปฝั่งนี้ หมดยัง
โอ้ย
<laughs> นี่คือ ของขวัญ คริสต์มาส และก็ New Year นะคะจากสามีนะคะห้าร้อยเหรียญเนี่ย thank you ที่รัก ที่รักเป็นผู้ชายที่อ่าเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่น่ารักของหนูเสมอ แล้วก็หนูภูมิใจ แล้วก็หนูดีใจที่ได้ที่รักเป็นสามีแล้วก็ได้แต่งงานกับที่รักจนตอนเนี้ยแล้วก็ขอให้ที่รักเป็นสามีที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ ขอบคุณมากค่ะ
Yeah, baby.
<laughs> เนี่ยคือเงินที่สามีกบให้นะคะ ก็ที่เพื่อนๆก็ไปคูณกันเองนะก็สามสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญห้าร้อยก็ เท่าไหร่ <laughs> โอเคค่ะกบก็มาแกะของขวัญให้เพื่อนๆชมนะคะก็ เป็นอ่าคริสต์มาส New Year เล็กๆของพวกเราสองคนนะคะ โอเคค่ะ กบก็จะไปแล้วนะคะ กบกับสามีขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆจริง ๆ ค่ะ กบอยากจะพูดต่อหน้าเพื่อนๆแบบนี้ ปกติกบจะพูดหลังกล้องนะคะ เพราะว่ากบทำอาหารก็จะพูดหลังกล้องให้เพื่อนๆอ่ะฟังตลอดเลย แต่วันนี้มีโอกาสได้คุยหน้าเป็นยังไงบ้างคะหน้ากล้องของกบคล้ายๆเสียงหลังกล้องไหมคะ ปกติวิดีโอของกบจะเป็นคลิปทำอาหารซะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เจอหน้ากบนะคะ วันนี้ก็ถือว่าได้เจอหน้ากบแล้วก็สามีแบบเต็มๆเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพื้นแผ่นดินเรานะคะ บ้านเกิดของกบที่ประเทศไทยนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ Happy New Year and ไม่ Merry Christmas ไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตึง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 ไหน มีอะไรอีก ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์
Okay, you have
ฮะ
three minutes สามนาทีไปหาของไอ้ต้นคริสต์มาสมาไอ้ต้นคริสต์มาส tree
อะไร ไหน
ให้สามนาทีหาของ
ให้สามนาที เนี่ย สามีกบอาจจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลย เขานี่คือสไตล์เขานะคะ แต่กบไม่เคย
อะไรซ้ายไหน
แต่กบไม่เคย ที่รัก แต่กบไม่เคยบอกเพื่อนๆนะคะ สามีกบเขาจะชอบเล่นแบบนี้กับกบตลอด
สามนาทียังหาไม่เจออีก
โอเค
Right now มี
up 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 ข้างบนหรือข้างล่าง Help please ช่วยหน่อย ที่รัก
Right now you got สองนาที left, you got two minutes left.
left ซ้าย
ไม่ยังไม่มีตอนนี้มีแค่สองนาทีเหลืออยู่
โอ้ยที่รักอ่ะ มันอยู่ในนี้จริงๆเหรอ ที่รัก <laughs> มันอยู่ในนี้จริงๆเหรอที่รักมันต้องอยู่ข้างบนแน่นอนเลย เพราะว่าที่รักจะต้องเอามันอยู่ไว้ข้างบน อะไรวะ ข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยว
ฮะอะไร
ที่รักจะต้องให้หนูใจเย็นหนูเป็นคนตื่นเต้น
โอ้ยยังยังมียังมียังมีอีก
ช่วยหนูหน่อยให้ช้อยแบบพูดอะไรให้มาให้แบบไปซ้ายไปขวา
ยังมีเวลาอยู่ใจเย็นๆ breathe in and out หายใจออก เออน่ะ
ไหนล่ะ ข้างหน้านี่เหรอ
บอกไม่ I don't know บอกไม่ได้ไม่ไม่ไม่ be surprised เนอะ
มันเอ้ยเห็นแล้ว อะไรวะหนูเห็น
อะไรไม่แมนบ่แมนบ่แมน
อะไรอะอ๋อ
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว คนข้างๆเขานายวนวน
Thank you ที่รัก
แม่อะไร
ที่รักไปซื้อตอนไหน โอ้ยที่รักไปซื้อตอนไหนโอ้ยหนูอยากร้องไห้
อะไรนะ โอ้ ว่า เสีย เออไม่ต้องซานตาคลอสมั้งซานตาคลอสซื้อให้ตัวเองมั้ง
โอ้ย
อะไร
โอ้ยที่รัก มันไม่ได้แพงนะแต่ว่าสามีกบไม่ค่อยได้ทำแบบนี้ให้อ่ะโอ้ย
ของจริงของปลอมนี่
ของจริงหนูรู้
มีอะไรข้างในหรือเปล่า
น้ำหอมของเอน้ำหอมที่ ที่กบพูดเมื่อเช้าว่าน้ำหอมกบหมดตั้งนานแล้วแล้วทีนี้ ก็ <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้เพราะว่ากบก็บ่นว่าน้ำหอมกบหมดแต่ว่ากบก็กลัวไม่อยากไปข้างนอกแล้วก็สามีก็ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจซื้อน้ำหอมเองแล้วกบก็ บอกสามีบอกว่า น้ำหอมกบหมดก็คงไปดูว่าน้ำหอมที่กบใช้อะไร <laughs> น่าแล้วเขาก็บอกว่าเมื่อเช้าเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวมันก็มาเขาพูดแบบเนี้ยเขาบอกกบบอกว่าน้ำหอมมันหมดแล้วตอนที่กบอาบน้ำบอกว่าน้ำหอมมันหมดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็มาที่รักเดี๋ยวมันก็มา <laughs> ได้จริงๆ thank you ที่รักขอบคุณสามีขอบคุณสำหรับ ของขวัญคริสของขวัญ New Year แล้วก็นี่ด้วยอันนี้กบพูดจริงๆราคามากกว่าน้ำหอมแต่กบไม่ได้รู้สึกว่า กบ happy เท่าไหร่นะกบก็ happy จริงๆของขวัญนะกบดีใจทุกชิ้นที่สามีให้อันนี้เยอะกว่านี่อีกนะราคาเนี้ยเยอะกว่านี่แต่กบรู้สึก กบรู้สึกอันเนี้ยกบรู้สึกกบเขาทำให้อ่ะเพื่อนๆเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้ออะไรให้กบ เลยแบบเขาซื้อแต่แบบเขาให้กบไปเองไปด้วยการจ่ายแต่แบบเนี้ยมันเป็นครั้งแรก โอ้ยโอเคขอบคุณที่รักขอบคุณสามีนะคะขอบคุณสามีที่รักและดูแลหนูเป็นอย่างดีตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันขอบคุณสามีที่ สม่ำเสมอรักที่รักโอเคบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของกบค่ะ
ถาม เมื่อวานได้ของขวัญไหมถามดูกี่ครั้งก็เต็งบอกว่า no no no
<laughs> ก็ได้แล้วนี่ไงก็ไม่คิดนะว่าหนูจะได้จริงๆอ่ะโอเคบายรักทุกคนค่ะ
คนอยากกินลูกอมก็เอามาเอาเอามาผิดทุกอันเลยนี่ลูกอม เอาลูกอมมาป้อนอีกข้างนึงสิ
ลูกอมนี่ไง อันนี้ใช่ไหม
ผมแม่ลุงทานลูกอมนี้ เอาอีก
อะไรต้องมีอะไรแน่นอนถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ลูกอมไหนวะ เอ้า
อะไร
ได้อีกสามร้อย ทำไมของขวัญปีใหม่มันดีแบบนี้อะดีต่อใจ
แม่บอก
แม่เหรอ
โอเค โอเค
ปีนี้ได้ของขวัญปีใหม่ ของขวัญ New Year นะคะ รวมกับอันเก่าห้าร้อยกับอันนี้ก็ได้เป็นแปดร้อยแล้วก็น้ำหอมอีกอันหนึ่ง ขอบคุณนะคะสามี ขอบคุณนะคะสามี ขอบคุณครับ อะไรอีก ตั้งกล้องแบบนี้มีอะไรอีก
ไม่ นี่ไม่ใช่สมัยก่อน That's all That's all you get แค่นี้แหละ That's all ไม่มีแล้ว เธอได้แค่นี้แหละ ปีนี้
มันต้องมีอะไรแน่นอน
ไม่มีแค่บายบายบาย
บายแล้วทุกคน